สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ hard reset นะคะ เครื่องยี่ห้อ TWZ นะคะ รุ่น Enjoy 8 นะคะ ถ้าเราลืมรูปแบบในการล็อกนะคะทำให้ไม่สามารถเข้าไปใช้งานตัวเครื่องได้นะคะ เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการทำการ hard reset นะคะ หรือว่าจะเป็นอาการเครื่องค้างนะคะ เครื่องรวนนะคะ เครื่องช้า เครื่องอืดนะคะ หรือว่าต้องการจะล้างโปรแกรมเครื่องนะคะ เราก็สามารถทำได้ด้วยการ hard reset เช่นกันนะคะ นี่นะคะ ก็ปิดเครื่องก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้สวิตช์ ปิดเปิดเครื่องนะคะ พร้อมกับปุ่มเร่งเสียงนะคะ กดพร้อมกันนะคะ ค้างไว้นะคะ จนขึ้นหน้าจออย่างนี้นะคะ เอ่อ ให้ลูกศรนะคะ อยู่คำว่า Recovery Mode นะคะ ใช้ถ้ามันไม่ตรงนะคะ ก็ใช้ปุ่มเร่งเสียงนะคะ เลื่อน เลื่อนขึ้นมาตรงคำว่า Recovery นะคะ แล้วก็ใช้ปุ่มลดเสียงกดไปหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะขึ้นรูปหุ่นยนต์อย่างนี้นะคะ ก็ใช้ปุ่มปิดเปิดเครื่องนะคะ กดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ใช้ปุ่มลดเสียงนะคะ เลื่อนลงไปคำว่า Wipe Data Factory Reset นะคะ แล้วก็ใช้ปุ่ม เพิ่มเสียงนะคะ กดไป หนึ่งครั้ง นะคะ แล้วก็ใช้ปุ่มลดเสียงเลื่อนลงไปคำว่า Yes Delete All User Data นะคะ ใช้ปุ่มเพิ่มเสียงกดไปอีกหนึ่งครั้ง นะคะ แล้วก็รอ แล้วก็ใช้ปุ่ม เร่งเสียงนะคะ กดไปอีกหนึ่งครั้ง ค่ะ จากนั้นก็รอให้เครื่องทำการรีเซ็ตตัวเองนะคะ ค่ะ ก็รอใช้เวลาพอสมควรนะคะ อืม วันนี้เสียงรอบข้างจะดังหน่อยนะคะ โอเค มาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าเมนูเดิมนะคะ เดี๋ยวรอมันโหลดโปรแกรมแป๊บหนึ่ง โอเค ก็จะเข้าสู่หน้าเมนูเดิมนะคะ ที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ เป็นเมนูที่เขาลงไว้ให้แต่เดิมนะคะ โปรแกรมที่เราได้เคยดาวน์โหลดไว้นะคะ มันก็จะหายไปหมดนะคะ ก็เป็นอันว่าจบการ hard reset โทรศัพท์มือถือ TWZ รุ่น Enjoy 8 แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ